สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพิมพ์ค่ะที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ใครที่มองหารถมือสองนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ กับรถบ้านน้องปายของเรานะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะแต่เลิกไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการได้ทุกวันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะพิมพ์นะคะ พารถสวยๆนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกดูเลือกซื้อกันนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Vios นะคะ รถปี 2003 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 รุ่น E นะคะ คันนี้เนี่ยก็คือได้เป็นรถสีบรอนซ์ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของดีไซน์ไฟด้านหน้านะคะ ด้านข้างก็จะมีกับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวเนาะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ รวมถึงแม็กนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ใครมองหา Vios นะคะ ปีเก่าหน่อยนะคะ ที่นี่มีให้แล้วนะจ๊ะ คุณแค่เข้ามานะคะ เลือกดูเลือกชมกันได้หรืออยากจะทดลองขับก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Vios ของเราเนี่ยดีไซน์ทรงซีดานนะคะ เครื่องยนต์ 1.5e เนาะใครที่มองหา Toyota Vios อยู่นะคะ ที่นี่มีให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือว่าเป็นปีใหม่ๆนะคะ ที่นี่มีให้เลือกหลากหลายคันนะคะ คันนี้นะคะพามาดูหน่อยเพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะคะสำหรับใครที่หารถราคาแบบว่าหลักแสนต้นๆนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในคันนี้นะคะ เขาจะมาในรูปโฉมไหนหรือทรงไหนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า สำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์รูปตัวรถของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นโฉมเก่าโฉมเดิมนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลนะคะจะมีในส่วนของหน้าปัดนะคะนี่เลยนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะ แสดงในส่วนของความเร็วนะคะ เวลาที่เราขับเคลื่อนที่นะคะ หรือเวลาที่เราเหยียบคันเร่งนะคะนี่นะคะมันก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนสัญญาณไฟนะคะ ที่ในกรณีที่เราไม่คาด belt นะคะ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ การเตือนนะคะ การแจ้งเตือนขีดน้ำมันตรงนี้นะคะตัดลงมานะคะตัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะคะ ก็จะได้ฟังก์ชันเดิมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีในปุ่ม เมนูต่างๆนะคะ ที่สามารถใช้งานได้นะคะ ควบคู่กับหน้าจอวิทยุตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยระบบแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ เป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของ กระจกนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นกระจกที่สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นมือหมุนเนาะนี่เลยนะคะ ไม่ต้องไปหมุนให้ยุ่งยากนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็คันนี้นะคะเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีเทาเข้มนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะคะตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาด้วยกันนะคะ สีสันเข้ากันมากเลยนะคะสำหรับเบาะตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของรูระบายอากาศนะคะ ไม่เหนียวเนินหนาเหงื่อไหลใครย้อยก็ไม่เหนียวแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะดูดซับเหงื่อเราลงไปด้านล่างนะคะทำให้เราเนี่ยนั่งสบายมากๆนะคะขับรถได้สบายเลย ไม่ต้องคอยเช็ดเหงื่อนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะ จะมีในส่วนของเบาะผู้นั่งด้านหลังนะคะ ที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นทรงเก๋งซีดานนะคะ ใครที่มองหา Vios นะคะ ปีเก่าหน่อยนะคะ แต่ราคาเนี่ยถูกแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพรถใหม่กว่าราคาแน่นอนจ้ะนะคะไปเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ ปี 2003 นะคะเครื่องยนต์ 1.5 รุ่น E นะคะ ดีไซน์ทรงเก๋ง 4 ประตูนะคะ คันนี้เนี่ยใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949236666 นะคะ เบอร์เฮียเป้นะคะ หรืออยากสอบถามรถรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ ราคาเพียงแค่ 139,000 บาทเท่านั้นนะคะ 103,000 บาท139,000 บาท ขอโทษนะคะพูดผิดอ่ะอยากจะให้ลูกค้าได้รถราคาถูกไปใช้ก็จะรวนๆหน่อยนะคะสำหรับคันนี้ราคาหลักแสนต้นๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรีวิวครั้งหน้านะคะจะพารถคันไหนมาให้ดูนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ